สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ <coughs> ครับ วันนี้ก็สิมานะ แนะนำนะพี่น้อง จะฝากติดตามนะครับ ของเดอะซีรีส์นะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะ เบิ่งมื้อนี้กับมื้อแรกนะ ลงแล้วนะครับนะ ตอนลักไก่ผู้ใหญ่บ้านครับผม ก็มื้อนี้ได้มาเว้าพูดคุยครับนะ เพราะว่าก็วันนั้นเคยหัดลงนะครับ ก็ลองลงเบิ่งครับ ก็ลองหัดลองเบิ่งนะ ก็เลยสิซ้อมไว้ก่อนที่ว่าจะไปเรียนหาความรู้กับบอสโจครับ เรียนมหาลัยขอนแก่นครับ วันที่ 24 นะ เป็นรุ่นที่ 2 ครับผม <coughs> รุ่นที่ 2 ครับ รุ่นที่ 2 ก็พี่น้องหลายๆ คนเนี่ยไปเรียนนะ รุ่นแรกก็นะครับ มาผ่านไปแล้วก็ในรุ่นที่ 2 ก็ลงทะเบียนเรียนนะครับนะ อันนี้ก็เลยลองเบิ่ง ลองผิดลองถูกครับ ก็เลยต้องไปหาความรู้ เพราะว่าบ่ทันมีความรู้ครับ ก็เลยเริ่มเรียนบอสโจ บอสโจเปิดสอนอะไรแล้วนะ เลยลงเบิ่งครับ เพราะว่าเอาความรู้นี่ไปใช้นะครับ นะครับนะ เรื่องความรู้มาใช้ ก็เลยก็ลองคลิปลองหยังไว้เบิ่งครับ ลองเบิ่งหลายๆ อย่างครับ ก็เดี๋ยวไปเอาความรู้กับอาจารย์ครับ หลายๆ คนผู้มีเพิ่นผ่านประสบการณ์หลายๆ ก็ได้นำความรู้เนี่ยครับมาลองเบิ่งครับ อันนี้เลยต้องลองไลฟ์ ลองกด ลองลงคลิปครับผม นะครับ อันนี้ก็เลยต้องลองเบิ่งครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ มาพบทวนเนี่ย ตอนนี้มื้อนี้ครับ สาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ นั่นก็สาวน้อยเดอะซีรีส์ก็นะครับ มื้อนี้ตอนลักไก่ผู้ใหญ่บ้านครับนะ ครับ ได้ลงแล้วมื้อนี้ครับ ก็ฝากพันเบิ่งครับ ม่วนครับ ผมเบิ่งแล้วสนุกสนานครับ เบิ่งม่วนดีครับนะ เพราะว่าได้ความม่วนซื่นครับ แต่ละคนนะ ผู้มีมากความสามารถทั้งนั้นเลยนะ แต่ละคนครับ เอาไปเบิ่งนะ ซอยกันพี่น้องกันนะครับนะ เบิ่งแล้วนะ ม่วนนะ เดี๋ยวก็ฝากนะทุกคนนะ พี่น้องทุกคนนะครับ แล้วเข้าไปนะ เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ขอบคุณนะ ทุกคนนะที่รับฟังนะครับนะ อันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนะ ถ้าเธอสิไปเรียนก็จะฝากเนื้อฝากตัวทุกคนครับ ไปหาความรู้ครับ เพราะว่าทางนี้พี่วัดโจบอกไว้นะครับนะ ก็คือนะ เขาทำได้เราทำได้นะครับนะ ก็ต้องลองเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ เลยต้องลองเบิ่งครับ เฮาลองเบิ่ง ว่าถ้าอันใดบ่ดีบ่ถูก เฮาก็ได้มาปรับปรุง อันไหนที่ว่าไปทางใดแล้วมันแม่นนะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ อันนี้ผมก็เลยลองๆ นะครับ ลองเบิ่งกันนะครับ แรกๆ ก็อาจจะบ่มีนะ จั่งใด เนื้อหาจั่งใดนะครับ มาเฮาบ่ทันฮู้นะครับ มาก็ไปหาความรู้กับคนที่เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ ก็ลองลงทะเบียนยังทันอยู่ครับตอนนี้ ช่วงนี้นะครับนะ ก็ลงมา 100 กว่าคนแล้ว เห็นทางบอสโจก็แจ้งอยู่นะครับ จั่งใดก็เชิญชวนทุกคน ผมกับผู้หนึ่งนะที่ลงไปก็ 24 นี่พ้อกันนะครับ จั่งใดก็นะ ได้นำความรู้นะ เก็บเกี่ยวความรู้นะ จากวิทยากรนะ เพิ่นที่ประสบความสำเร็จ เอามาปรับปรุงใช้ในชีวิตเฮานะ จั่งใดก็ผมก็สิลองเอาความรู้นี่แหละมาลองเบิ่งนะครับ แต่เพราะว่าผมก็บ่เคยลง บ่เคยเฮ็ด ก็เป็นครั้งแรก จั่งใดก็สิลองเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ผมก็ฝากนะฮะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับทุกคนนะครับ มาก็ฝากนะ กดติดตาม กดไลค์นะ ก็กดแชร์ครับ ส่วนผมก็มีส่ำนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ กำลังมันเลยครับ เบิ่งสองรอบแล้วครับนะ ม่วนๆ ครับ เดี๋ยวผมมีเท่านี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีครับ